คนหนึ่งเป็นถนน นะครับ ซึ่งก็ไม่น่าจะมีอะไร เป็นปัญหาข้อขัดแย้งเพราะว่ามันลงโดยธรรมชาติ อีกครึ่งหนึ่งก็มาทางเรา มาทางเราเนี่ยแม่น้ำปราจีนก็เริ่มเต็มแล้วนะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อย ถ้าไม่มีฝนตกอีกเนี่ย ผมว่าต้องสามสี่วัน นะฮะ แถวๆอรัญเต็ม นี่พออรัญแห้งเนี่ยมันก็มาประดิษฐ์ แล้วก็มาศรีมหาโพธิ์ ไล่มาเนี่ยเฉลี่ยทุกสองสามวัน ขณะนี้ทั้งแม่น้ำทั้งครึ่งเนี่ยใช้เต็มที่เพื่อเอาลง แม่น้ำบางปะกงนะครับ แม่น้ำบางปะกงก็ จากที่เคยระบายในทั้งวันเวลานี้ก็ ทำไม่ได้ในช่วงน้ำทะเลขึ้นสูง ก็แปลว่าการระบายน้ำยังช้า โชคดีนะที่น้ำทั้งหลายแหล่ที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นน้ำไหลเพราะฉะนั้นความ ความรุนแรงความสกปรกก็น้อยแต่ประชาชนก็เดือดร้อน นี่หนทางแก้เวลานี้นะคือต้องเป็นการแก้เฉพาะจุดคือจุดไหนที่ ที่พอจะป้องได้นะครับก็ป้อง ที่อำเภอเมือง ปราจีนเนี่ยเขาทำแล้วรองรับแล้วนะครับก็ไปดูว่าที่ไหนที่สูงและมีภูมิประเทศที่ป้องได้ก็มาประกอบการจังหวัด นะครับ เพราะฉะนั้นถึงน้ำระลอกใหม่มาเนี่ยจุดที่ป้องเนี่ยก็คงจะคงจะปลอดภัยจุดที่ป้องไม่ได้คงท่วม ทีนี้ เมื่อวานไปศรีมหาโพธิ์ผมก็ไปหาจุดแบบนี้แล้วก็ลงทำให้ดู นี่ที่กบินเนี่ย มันเป็นความไม่เข้าใจกันมั้งนะฮะระหว่าง ฝ่ายปกครองกับฝ่ายราษฎรความไม่ไม่ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจก็ไม่ทำ ไม่หาจุดที่ที่จะปลอดภัยอ่ะสักจุดหนึ่งเลย ผลที่ตามมานะมันก็ท่วมภายในสองสามวันคือจะท่วมหมดเพราะฉะนั้นผมก็อยากขอร้องนะฮะ ให้ลองพูดคุยกันแล้วก็หาจุดที่ปลอดภัยมันจะต้องมีคนปลอดภัย บ้างนะคนที่ถูกน้ำท่วมบ้าง